สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผม มื้อนี้ ตัวเลขที่เสี่ยเอกมักนะครับ ก็สิมี 70 70 แล้วก็ 54 อายุเสี่ยจวนนะครับผม 54 แล้วก็ 988 นะครับผม 988 ซื้อนำกันไว้นะครับเด้อ น้อง FC ทุกคน คันมักก็ซื้อนำเสี่ยเอกได้นะครับเด้อ นี่ 70 70 แล้วก็ 988 กับ 54 อายุเสี่ยจวนนะครับ หม่องปลายท่อเสี่ยเอกมันก็ 54 พี่น้อง FC สมัครก็ซื้อนำเสี่ยเอกได้นะครับเด้อ อันนี้เป็นตัวเลขที่เสี่ยเอกมักนะครับเนาะ เดี๋ยวเสี่ยเอกก็สิได้ไปถามเจ๊วันว่าเพิ่นมักตัวใดเนาะ พี่น้อง FC สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็มานั่งเล่นอยู่บ้านนะครับผม บ้านเป็นบ้านของเสี่ยเอกเองครับ นั่งเล่นอยู่ชิวๆครับผม ครับ แต่ตัวเลขก็มี 70 988 แล้วก็ 54 อายุเสี่ยจวน มันตรงกับท่อรถเสี่ยเอก ท่อรถมัน 54 ปลายท่อรถ ไปเปลี่ยนปลายมันใหม่ครับผม พี่น้อง FC เน้นเลยครับผม 54 54 70 70 กับนะ เลขหอ แล้วปู่บอกเมื่อคืนนี่ก็คือ นอนหลับทับ 10 บ่ยัง ทับ 10 10 นะตัวหนึ่ง อย่าพลาดเด้อ FC หลายดอกตัวเลขครับผม นี่แหละตัวเลขที่เสี่ยเอกซื้อที่ว่ามักๆ เน้นๆ คือ 70 54 และ 998 หรือ 988 ครับ เลขสามตัวมีเท่านี้ครับผม ทาง FC สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ก็มานั่งเล่นอยู่บ้านครับผม เล่นอยู่บ้าน บ้านของเสี่ยเอกเอง อันนี้เฮ็ดเป็นกระท่อมนะครับ ไว้นั่งเล่น บรรยากาศ โอ้ ฮ้อนเนาะพี่น้อง FC มักกะซื้อตามเสี่ยเอกได้เลยครับเด้อพี่น้อง FC 70 54 988 998 ครับผม แล้วก็ 10 นอนหลับทับ 10 ที่ปู่เพิ่นบอกเมื่อคืนนะครับเนาะ ที่เสี่ยเอกได้ถ่ายลงไว้ ถ้ามักก็ซื้อนำกันนะครับพี่น้อง FC เลขที่บ้านเพิ่งได้เลขที่บ้านมา 441ครับผมเลขที่บ้านนะครับผม เลขที่บ้าน ครับ998แล้วก็988ครับก็ซื้อก็ไปก็มานะครับพี่น้อง FC เอาที่รวยไปนำกันนะครับผม อย่าลืม7054แล้วก็998ครับผม เอาสิรวยไปนำกันเนาะพี่น้อง FC อยากให้ทุกคนปลดหนี้ปลดงวดรถได้คือกันครับผม เลขทอรถก็นี่แหละ54 54ก็ตรงกับอายุเสี่ยจวนเนาะพี่น้อง FC 54นะอย่าลืมนะครับเด้อ ส่วนตัวเลขของเสี่ยจวนก็สิมี3กับ1ของเสี่ยจวนนะครับนี่ วิ่ง1และวิ่ง3ของเสี่ยจวนครับผม แต่ตัวที่เสี่ยเอกซื้อก็คือ70 54แล้วก็998หรือ889ก็ซื้อไปนะครับผมกลับไปกลับมานะพี่น้อง FC เอาสิได้รวยไปนำกันเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับผม อยู่บ้านของเสี่ยเอกครับผม อยู่กับไม้เนี่ยสบายๆบ่ฮ้อนครับผม ครับ บรรยากาศดีครับผม เย็นดีเป็นยังไม่ต้องติดแอร์ยากครับพี่น้อง FC ถัดมากระซื้อน้ำเสี่ยเอกได้ครับเด้อพี่น้อง FC 998 70และ54ครับอย่าลืมนะพี่น้อง FC เอาสิรวยไปนำกันครับผม นี่ออกจากพัดลมนะเฮียก็อยากแตกจังหน่อย <laughs> บรรยากาศดีครับผม เย็นส้มซื่นดี ครับ จะได้เจวันมาปลูกต้นไม้นะครับผมจะได้ปลูกต้นไม้บรรยากาศดีครับมีแต่กระท่อมนี่ บรรยากาศดี อยากให้พี่น้อง FC รวยไปนำกันนะครับเนาะ คันมากก็ซื้อตามน้ำเสี่ยเอกได้มี70 54 998เลขตัวเลขบ่หลายครับผมโดดหลาย เนี่ยพี่น้อง FC ถือไปนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ ทุกมื้อนี้ก็ โรคภัยก็หลายเราต้องระวัง เราจะรวยไปด้วยกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคน โอ้ มีคนโทรเข้า <laughs> เพลงก็เลยดับเลย สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนที่เขามาติดตามมาชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนำเด้อพี่น้อง เฮาสิได้รวยไปนำกันก็มีเลข 70 70 แล้วก็ 54 อายุเสี่ยจวนนะครับผม ที่ปู่เพิ่นเว้าไว้ว่า พ.ศ. อันเนาะ เท่าใดเนาะ พ.ศ. พ.ศ. เสี่ยจวน คิดบ่ออก เราจะรวยไปด้วยกันนะครับพี่น้อง FC ทุกคน จำได้แต่อายุครับผม อายุ 54 ปี เฮาก็ซื้อกลับไปกลับมาเนาะพี่น้อง FC เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับผม บรรยากาศ นี่ก็ใส่โซลาร์เซลล์นะครับ โอ้ สบายๆ บ่ต้องเปลืองไฟเนาะพี่น้อง FC โอ้ พ.ศ. 10 พ.ศ. 10 ก็สิคือปู่ว่าตั๊วนอนหลับทับ 10 เนาะพี่น้อง FC เนาะ แม่นบ่ครับ นอนหลับทับ 10 ปู่เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ ผมก็ฟังอยู่เด้ เมื่อคืนนี่ก็ได้ <laughs> ออก 54 ได้ไหม สิได้ถืกจังๆ เนาะพี่น้อง FC เนาะ เลขบ่ดังครับ เฮาซื้อได้ง่ายๆ ครับผม อยากได้ให้พี่น้อง FC ถืกไปนำกันนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ถามกันมาได้เด้อครับ ตัวเลข FC มักตัวใดก็ตอบมาได้นะครับผม เสี่ยเอกมักกันนี่แหละ คือเสี่ยเอกว่าก็ 70 54 พ.ศ. เสี่ยจวนก็ 10 พ.ศ. 10 เนาะ ว่านอนหลับทับ 10 นะพี่น้อง FC เจวันมาไหนเนาะ เจวันตอบ FC นะพี่ น้องหนึ่งยิ้มเยอะรวยนะครับผม 50 เฮ้ย บ่แม่น 50 ไปแล้ว เว้าผิดอีกแล้ว 10 <laughs> นอนหลับทับ 10 นะครับ ของเสี่ยจวน เฮาจะได้ถืกนำกันเนาะ มื้อนี้เสี่ยเอกก็มาตอบแล้วเนาะ เลขที่มักก็มี 70 54 998 หรือ 988 ครับผม เฮาจะร่ำรวยไปนำกันเนาะพี่น้อง FC สวัสดีครับ FC ทุกคน นี่เป็นบรรยากาศบ้าน นั่งสบายชิวๆ นะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง FC อากาศดีหลายพี่น้อง FC เอ้ย บรรยากาศดีครับผม ยามเช้า บ่ได้ใช้ไฟเด้อครับ สบายๆ <laughs> เนี่ยของเจ๊วันก็มีหยังก่อนนี่ 579 507 5 เอ้ย 754 นะครับผม ของเจ๊วันที่เราซื้อเนาะ พี่น้อง FC มักตัวใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเด้อ แต่เสี่ยเอกมักก็มี 70 54 998 หรือ 988 นะครับผมพี่น้อง FC เฮาสิรวยไปนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ เป็นบรรยากาศอยู่บ้านครับผม ฝากไลค์กดแชร์เด้อ <laughs> เสี่ยเอกถอดแหวนชี้ติ <laughs> มาตั้งฉายาให้ดีแล้วกูก็ได้ พี่น้อง FC อ่ะ มักกะซื้อนำกันนะครับเด้อ มีส่ำนี้ละตัวเลขของเสี่ยเอกครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง FC ครับผม